สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ โดยไม่ต้องสงสัยทวีปโต้หลัวสามารถสร้างแรงกดดัน และปัญหาให้กับจักรวรรดิชิงหลัวได้มากที่สุดดังนั้น ภารกิจของพวกเขาในครั้งนี้ คือการทำลายคณะทูตจากทวีปโต้หลัว เพื่อจุดชนวนให้เกิดสงครามระหว่างทวีปทั้งสอง ภารกิจปัจจุบันที่พวกเขาทำอยู่นั้น เป็นความลับสุดยอดก่อนวันนี้ การสื่อสารทั้งหมดติดขาดจนถึงจุดที่แม้แต่คนส่วนใหญ่ ก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินการนี้ พวกเขาใช้ปืนใหญ่วิญญาณที่มีความสามารถในการรบกวนเรดาร์เพื่อเริ่มการโจมตีระยะไกล และโจมตีรถไฟฟ้าโดยตรงตามที่คาดไว้ แผนของพวกเขาประสบความสำเร็จ แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีผู้ทรงพลังในคณะทูตที่สามารถปกป้องรถไฟได้ด้วยตัวเอง จากวงใน พวกเขาได้รวบรวมข้อมูลมากพอที่จะรู้ว่ามีอัครพรหมยุทธ์อยู่ในคณะทูตของทวีปโต้หลัวสำหรับคนอื่นๆส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่คลุมเครือ แต่พวกเขาก็ยังส่งหุ่นจักรกลขั้นเทพเพื่อทำการยึดครองในครั้งนี้ แต่ทว่าขั้นตอนต่อไปของการดำเนินการไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นตามที่คาดการไว้ หลังจากการยิงการชั่วครู่พวกเขาสามารถปราบปรามฝ่ายตรงข้ามด้วยพลังยิงอันมหาศาลของพวกเขา แต่ทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายจำนวนจำกัดในคณะทูตของทวีปโต้หลัว ส่วนใหญ่ของผู้ที่อยู่ในตำแหน่งของคณะทูตเป็นวิญญาจารย์ที่มีความสามารถในการต่อสู้มาก นอกจากการเสริมกำลังจากกองกำลังหุ่นจักรกลของจักรวรรดิชิงหลัวแล้ว การโจมตีก็ไม่ประสบผลสำเร็จมากเท่าไหร่ เวลาและนาทีไม่เคยคอยใคร คณะทูตของความช่วยเหลือได้ถูกส่งออกไปแล้ว และกองกำลังบรรเทาทุกข์จะมาถึงภายในระยะเวลาอันสั้นอย่างแน่นอน แม้ว่าพวกเขาจะเข้าใจดีว่าการรักษาการโจมตีระยะไกลจะมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่พวกเขาก็เลือกที่จะต่อสู้กับพวกเขาในการต่อสู้ระยะประชิด เพื่อกำจัดคณะทูตของทวีปโต้หลัวให้หมด ภายในเวลาอันสั้นที่สุด เฟิ่งหลินหวันสังเกตเห็นก่อนหน้านี้แล้วกูเย่เป็นเหมือนปืนใหญ่วิญญาณ เด็กสาวคนนี้สามารถยิงลำแสงต่างๆออกมาจากไม้เท้าของเธอได้ โดยไม่ต้องมีเครื่องขยายพลังวิญญาณใดๆจากหุ่นจักรกล และปิดกั้นการโจมตีส่วนใหญ่ที่พุ่งเข้าหาพวกเขา จากนั้นเขาก็ขอให้ส่งไปยังแนวหน้าและมุ่งตรงไปยังทิศทางนั้นแต่ทว่าขณะที่เขากำลังจะเข้าใกล้รถไฟวิญญาณเขาก็กางแขนออกด้านหลังและค้อนสงครามสองตัวก็ตกลงมาที่มือของเขาเขาอาศัยความสามารถในการต่อสู้อันทรงพลังของหุ่นจักรกลสีดำ ค้อนสงครามเหล่านี้เป็นอาวุธที่สามารถก่อให้เกิดการทำลายล้างสูงทำให้มีประสิทธิภาพมากกว่าดาบหรือมีดในหลายๆครั้ง ค้อนสงครามขนาดมหึมาสองอันให้แสงสีเข้มมืดที่เหมือนหมึกหลังจากที่เขาเติมพลังเข้าไปจากนั้นค้อนสงครามก็คำรามข้ามขอบฟ้าและลงสู่รถไฟวิญญาณโดยตรงแต่ทว่าจู่ๆก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้าเฟิ่งหลินหวานในเวลานี้เป็นเด็กหนุ่มที่ดูเหมือนจะอายุน้อยกว่า สิบห้า หรือ สิบหก ปีเขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าในขณะที่เขาปล่อยวงแหวนวิญญาณสีม่วงสามวงและวงแหวนวิญญาณสีดำออกจากร่างกายของเขาอย่างน่าประหลาดใจ เขามีวงแหวนวิญญาณหมื่นปีแม้ว่าเขาจะเป็นแค่วิญญาจารย์สี่วงแหวนเฟิ่งหลินหวานตกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นสิ่งนี้ จากนั้นเขาเห็นวงแหวนวิญญาณสีดำบนร่างของเด็กชายก็สว่างขึ้นในทันใด เถาวัลย์ที่หนาราวกับต้นขาส่องแสงเป็นสีน้ำเงินเข้มขณะที่พุ่งตรงไปยังทิศทางของเขา เขามองเห็นแสงสีทองเข้มจางๆเล็ดลอดออกมาจากเถาวัลย์จากนั้นพวกมันดูเหมือนมังกรและทำให้ร่างของเด็กชายหดตัวอย่างรวดเร็วเมื่อเถาวัลย์ซ่อนร่างของเขา นี่คือวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบไหน การแสดงออกที่เย่อหยิ่งปรากฏขึ้นที่มุมปากของเฟิ่นหลินหวันเนื่องจากความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาดีขึ้นไม่ว่าวงแหวนวิญญาณของเขาจะแข็งแกร่งเพียงใด เด็กคนนี้ก็ยังไม่เกินวิญญาจารย์สี่วงแหวนเฟิ่งหลินหวันเป็นจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนจริงๆเหนือสิ่งอื่นใด คู่ต่อสู้จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างไร ในเมื่อเขาเป็นเจ้าของหุ่นจักรกลสีดำหุ่นจักรกลสีดำจากความเร็วสูงหยุดจนมีเสียงดังกรีดจากนั้นค้อนสงครามในมือขวาก็พุ่งออกไปราวกับปืนใหญ่ขณะที่มันมุ่งตรงไปยังถังโอเหรินรูปแบบการโจมตีที่ชื่นชอบของเฟิ่งหลินหวันคือการปราบปรามศัตรูด้วยความแข็งแกร่งเขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทความแข็งแกร่งและมีทักษะสูงสุดในการปราบผู้ชายด้วยพลังที่แท้จริง พื้นที่รอบๆดูเหมือนจะพังทลายลงในทันทีที่ค้อนสงครามสีดำพุ่งออกมากระทั่งทำให้อากาศรอบๆบิดเบี้ยวไปชั่วขณะและอากาศที่ถูกบีบอัดอย่างรุนแรงทำให้เกิดการระเบิดเบาๆเถาวัลย์ที่พันกันต่อหน้าค้อนสงครามขนาดยักษ์นั้นดูอ่อนแอเมื่อค่อยๆหดกลับแต่ทว่ามีบางสิ่งที่น่าตกใจเกิดขึ้นทันทีหลังจากนั้น เถาวัลย์หนาที่หดกลับกลายเป็นตาข่ายขนาดใหญ่บนท้องฟ้าในทันใด จริงอยู่ค้อนสงครามมีอานุภาพมากพอที่จะดันตาข่ายถอยหลังด้วยแรงมหาศาลจนยกตาข่ายได้ในระดับหนึ่งแต่ทว่าความเร็วของมันก็ค่อยๆลดลงตาข่ายขนาดใหญ่เคลื่อนในแนวนอนขณะเหวี่ยงไปมามันดูดซับและปลดปล่อยพลังงานจากค้อนยักษ์เพื่อทนต่อการโจมตีที่รุนแรง อะไรนะความประหลาดใจปรากฏขึ้นในดวงตาของเฟิ่นหลินหวันค้อนสงครามของเขาไม่ได้โจมตีด้วยกำลังธรรมดามันเปลี่ยนไปด้วยความสามารถของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาการบดขยี้จะเปิดใช้งานเมื่อมีคนโดนค้อนและโดยทั่วไปแล้วใครก็ตามที่อยู่ที่จุดสิ้นสุดจะได้รับความตายอย่างน่าสลดใจ แต่ทว่าเมื่อค้อนสงครามชนเข้ากับเถาวัลย์ที่ถักทอเป็นตาข่ายพวกมันก็เปล่งแสงสีน้ำเงินและสีทองออกมาอย่างชัดเจน เราสามารถเห็นเส้นลมปราณและกระดูกภายในเถาวัลย์ที่ดึงค้อนยักษ์ออกมาจากความสามารถในการโจมตีได้อย่างชัดเจน ตอนนั้นเองที่หุ่นจักรกลสีดำโบกมือขวาเพื่อที่จะเรียกค้อนยักษ์กลับขณะที่เฟิ่งหลินหวันขมวดคิ้วเนื่องจากเขาสามารถโยนค้อนขนาดยักษ์ของเขาในท่าโจมตีได้เขามีความสามารถในการเรียกมันกลับคืนในสู่รูปแบบจิตวิญญาณของเขาแต่ทว่าจู่ๆเถาวัลย์ก็พันตัวเองรอบด้ามค้อนยักษ์ของเขาและในไม่ช้าเด็กหนุ่มที่เขาเคยเห็นก่อนหน้านี้ก็ปรากฏตัวขึ้นแกว่งไปมาเบาๆและลอยขึ้นไปบนค้อนยักษ์ด้วยความเร็วที่เขาได้รับจากการเหวี่ยงเถาวัลย์ ค้อนคู่ยักษ์ของหุ่นจักรกลสีดำยาวประมาณห้าเมตรรวมความยาวของด้ามด้วยหัวค้อนมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าสองเมตรดังนั้นเด็กหนุ่มที่ตีรังกาลงบนค้อนขนาดยักษ์จึงดูตัวเล็กมากเถาวัลย์ขนาดใหญ่กางออกอย่างรวดเร็วราวกับปลาหมึกยักษ์ที่มีหนวดนับไม่ถ้วน เจ้ากำลังรนหาที่ตายเฟิ่งหลินหวันเย้ยหยันอย่างเย็นชาเจ้าคิดได้อย่างไรที่จะใช้ค้อนของข้าเองเพื่อมาโจมตีข้าหากเป็นกรณีนี้ข้าจะให้เจ้าเข้ามาหาข้าเอง รัศมีอันมืดมิดสองประกายและทันใดนั้นร่างสีดำสูงห้าเมตรก็ปรากฏขึ้นถัดจากหุ่นจักรกลสีดำของเฟิ่นหลินหวันมันคือหมียักษ์สีเงินที่ส่องแสงสีดำรอบๆตัวในขณะที่ดวงตามันเป็นสีแดงเข้มมันคือหมีเงินจิตวิญญาณที่สามของเฟิ่นหลินหวานก็เป็นจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเช่นกันแม้ว่าหมีเงินของเขาจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับหมีทองหรือหมีกรงเล็บทองได้แต่ก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของความแข็งแกร่ง นอกจากนี้หุ่นจักรกลของเฟิ่งหลินหยานยังเข้ากันได้กับหมีเงินของเขาอย่างน่าอัศจรรย์มันสามารถพึ่งพาความแข็งแกร่งของมันและเข้าถึงค้อนคู่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมที่ติดตั้งโดยหุ่นจักรกลสีดำของเขา ความเข้ากันได้นี้ทำให้มันกลายเป็นหุ่นจักรกลสังหารหมีเงินเป็นจิตวิญญาณหุ่นจักรกลสีดำยื่นมือขวาออกไป และหมีเงินก็เหยียบลงบนฝ่ามือก่อนที่จะพุ่งเข้าหาถังโอรินซึ่งกลับไปที่ยอดค้อนราวกับลูกแก้วสีดำแห่งแสง รอยยิ้มที่ภาคภูมิใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเฟิ่งหลินหวันจิตวิญญาณหมีเงินอายุหมื่นปีนั้นทรงพลังมากจนสามารถฉีกคู่ต่อสู้ออกเป็นชิ้นๆเมื่อมันเข้ามาใกล้พอหากถังโอรินเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีมันก็คงจะเข้าควบคุมค้อนยักษ์ของหุ่นจักรกลเพื่อโจมตีต่อไปด้วยวิธีการที่รุนแรงที่สุดมันยังคงจบลงด้วยความตายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของเขานี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่เฟิ่งหลินหวันต้องมีส่วนร่วมโดยตรงก่อนที่เขาจะสามารถฆ่าวิญญาจารย์ทั้งหมดภายในคณะทูตได้ในที่สุดหมีเงินนั้นเร็วมากร่างของมันวาบวับและเกือบจะในทันทีมันมาถึงตรงหน้าค้อนยักษ์ที่มีเขี้ยวอันดุร้ายของมันอยู่แล้วขณะที่มันเหยียดอุ้งเท้าอันมหึมาราวกับว่ามันพยายามที่จะกอดแต่ทว่าในขณะนี้เงาดำขนาดมหึมาปรากฏขึ้นเบื้องหลังถังโอเหรนแต่ทว่าเงาดำนั้นไม่ใช่ร่างกายที่สมบูรณ์แต่เป็นเพียงกะโหลกขนาดยักษ์ดวงตาของมันเป็นสีเลือดแดงที่ลดความรุนแรงในขั้นต้นของหมีเงินลงปราบปรามมันจนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยแม้ว่ามันจะเป็นเพียงกะโหลกศีรษะแต่เพียงตัวเดียวก็ใหญ่กว่าหมีเงินมากทันใดนั้นมันก็เปิดปากออกมาและส่งเสียงคำรามที่น่าตกใจ จิตวิญญาณหมื่นปีงั้นเหรอใครสามารถครอบครองมันได้นั่นคือมังกรทรราชจิตวิญญาณโดยทั่วไปแล้วฉลาดยิ่งฐานการฝึกฝนของจิตวิญญาณมีพลังมากเท่าไหร่สติปัญญาก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นยิ่งพวกเขาไปถึงระดับจิตวิญญาณหมื่นปีสติปัญญาของพวกเขาจะไม่ได้กว่าแม้แต่กับมนุษย์ หมีเงินนั้นอ่อนแอกว่าอย่างแน่นอนเมื่อพูดถึงเรื่องสติปัญญาเมื่อเทียบกับจิตวิญญาณอื่นๆในระดับเดียวกันแต่ทว่ามันประกอบขึ้นเพื่อสิ่งนี้ด้วยสัญชาตญาณที่เฉียบแหลม มังกรทรราชเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนมันคือทรราชที่แท้จริงคนหนึ่งหนึ่งที่ครอบงำสัตว์วิญญาณบกได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปเมื่อหลายหมื่นปีก่อนแต่ทว่าในสายเลือดของมันเป็นรัศมีของราชามังกรทองมันเป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณชนิดมังกรบริสุทธิ์ที่สุดในสายเลือดโดยตรงของราชามังกรทองมันเป็นเจ้าแห่งความแข็งแกร่งที่แท้จริง ดังนั้นเมื่อเสียงคำรามของจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของมังกรทรราชดังขึ้นสิ่งแรกที่ผุดขึ้นในหัวใจของหมีเงินคือความกลัวซึ่งเป็นความกลัวอย่างยิ่งก่อนหน้านี้มันก้าวร้าวมากตอนที่เตรียมการโจมตีแต่ตอนนี้ร่างกายของมันถูกม้วนขึ้นแต่ทว่ามันยังคงมีความเร็วและพุ่งเข้าหาถังโอเหรียญต่อไป จากนั้นเฟิ่งหลินหยานเห็นฉากที่ทำให้เขาจ้องมองด้วยการที่อ้าปากค้าง เด็กหนุ่มที่ยืนอยู่บนค้อนยักษ์ก็ก้มลงและมือขวาของเขาเริ่มสั่นไหวด้วยแสงสีทองด้วยกรงเล็บสีทองคมกริบเขากรีดเล็บเข้าไปในด้ามค้อนยักษ์สีดำอย่างโจ่งแจ้งแม้ว่าค้อนยักษ์จะหลอมจากโลหะผสมแต่มันก็เปราะบางราวกับเต้าหู้เมื่ออยู่ต่อหน้ากรงเล็บทองขนาดใหญ่ของเขาจากนั้นค้อนยักษ์ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมที่เป็นความภาคภูมิใจของเฟิ่งหลินหวานถูกดึงขึ้นมาโดยเด็กหนุ่มจากใต้ฝ่าเท้าของเขาและโยนขึ้นไปในอากาศแรงดึงของเขาคือการแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงเห็นได้ชัดว่าปริมาณกำลังที่เด็กหนุ่มคนนั้นแสดงออกมามากกว่า ห้าพัน กิโลกรัมอย่างแน่นอน มีเสียงระเบิดดังขึ้นค้อนยักษ์กระแทกร่างของหมีเงินอย่างโจ่งแจ้งไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าค้อนยักษ์ซึ่งควรจะเป็นอาวุธของมันจะถูกใช้ต่อต้านมันเมื่อไม่นานนี้เองมันบดขยี้คู่ต่อสู้นับไม่ถ้วนด้วยค้อนยักษ์แต่ทว่าขณะนี้มันกำลังเป็นพยานถึงความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวของค้อนที่ครอบครองหลังจากที่มันอยู่ที่จุดสิ้นสุดการลับใครจะจินตนาการถึงความเจ็บปวดอันลึกซึ้งที่เกิดจากความสามารถพิเศษการบดขยี้มีเสียงดังเกิดขึ้นมันถูกกระแทกโดยตรงบนร่างอันใหญ่โตของหมีเงินด้วยค้อนยักษ์และมันตกลงไปที่พื้นจากนั้นความเร็วก็ลดลงหุ่นจักรกลสีดำยังคงสามารถดึงค้อนเข้าหาตัวได้และในไม่ช้ามันก็บินไปยังตำแหน่งเริ่มต้นแน่นอนว่ามันนำร่างของถังโอเหรนไปพร้อมกับมันในขณะที่มันบินกลับบ้าจริงเฟิ่งหลินหวานอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นเด็กคนนี้ยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเขาเป็นมนุษย์ด้วยหรือเมื่อเขามองไปที่ถังโอเหรนสิ่งที่เขาเห็นคือมังกรในร่างมนุษย์แต่ทว่าในฐานะเยาวชนที่โดดเด่นและมีแนวโน้มมากที่สุดในองค์กรของเขาปฏิกิริยาของเฟิ่งหลินหวานก็รวดเร็วเหลือเกินเขารีบตัดแรงดึงของหุ่นจักรกลบนค้อนยักษ์อย่างรวดเร็วทำให้ค้อนหนัก สองพันห้าร้อย กิโลกรัมตกลงมาอย่างอิสระเกือบจะในเวลาเดียวกันร่างกายของมันก็วาววับและปรากฏขึ้นที่ด้านข้างของถังโอเหรนเกือบจะในทันทีขณะที่มันเหวี่ยงค้อนซ้ายไปทางถังโอเหรนไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนเจ้ายังคงเป็นวิญญาจารย์สีวงแหวนไม่มีทางที่เจ้าสามารถบินได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขณะที่ถังโอเหรนรู้สึกว่าค้อนยักษ์ตกลงมาเขาก็ดึงค้อนขึ้นทันทีกลางอากาศด้วยความเร็วเขาหันร่างของเขาไปรอบๆและชี้ค้อนขนาดยักษ์ไปที่หุ่นจักรกลสีดำเบี่ยงร่างไปด้านข้างปัจจุบันเขาอยู่ห่างจากพื้นดินประมาณสามสิบเมตรและหุ่นจักรกลสีดำมีเวลามากพอที่จะแกว่งไปด้านใดด้านหนึ่งเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกค้อนทุบหัวในเวลาเดียวกันมันก็พยายามดึงค้อนกลับเข้าที่กำไว้อีกครั้งในช่วงเวลานี้ร่างกายของถังโอเหรนได้บินไปทางด้านข้างแล้วเว้นระยะห่างระหว่างพวกเขาบ้างข้าต้องฆ่าวิญญาจารย์มนุษย์ผู้นี้อายุอย่างน้อยแต่มีวงแหวนสีวงแล้วเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อเขาโตขึ้น ความดุร้ายแวบวาบในดวงตาของเฟิ่นหลินหวันเขาลอกถังโอหลินไว้แล้วในขณะนี้หุ่นจักรกลสีเหลืองกำลังชนกับร่างกายที่บินได้ของถังโอหลินความคิดในการแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่เหมาะสมมีอยู่ในใจของใครก็ตามอาวุธของหุ่นจักรกลสีเหลืองเป็นดาบขนาดใหญ่และตามสัญชาตญาณมันถูกเตรียมพร้อมและฟันตรงไปที่ถังโอหลิน เถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามขนาดใหญ่เสี่ยงภัยจากด้านหลังของถังโอหลินราวกับมีตาจากนั้นวงแหวนวิญญาณดวงแรกของเขาก็สั่นไหวและเถาวัลย์ก็ม้วนขึ้นทันทีดาบใหญ่จอกเถาวัลย์จากทักษะการแปลงร่างทรราชเงินครามและไม่ทิ้งแม้แต่รอยขีดข่วนแม้ว่าจะมีการแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ขณะที่เถาวัลย์ยังคงม้วนอยู่รอบๆถังโอหลินพลิกและตกลงบนไหล่ของหุ่นจักรกลสีเหลืองในขณะที่เถาวัลย์พันรอบหุ่นจักรกลสีเหลืองห่อมันอย่างแน่นหนา เฟิ่งหลินหวันและหุ่นจักรกลสีดำของเขารีบพุ่งไปอย่างรวดเร็วเถาวัลย์ของถังโอหลินเหวี่ยงและโยนหุ่นจักรกลสีเหลืองที่อยู่ในกำมือของมันขึ้นไปในอากาศเฟิ่งหลินหวันเข้าควบคุมหุ่นจักรกลสีดำและชะลอตัวลงทันทีจากนั้นจึงยกขาขวาขึ้นและใช้เป็นเกราะป้องกันหุ่นจักรกลสีเหลืองท้ายที่สุดพวกเขาเป็นสหายกันและสูญเสียการควบคุมหุ่นจักรกลกลางอากาศเป็นเรื่องที่อันตรายมากแต่ทว่าสิ่งนี้จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาตราบใดที่เขาสามารถช่วยให้ร่างกายมั่นคงในขณะนี้ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากเอวของหุ่นจักรกลสีเหลืองแวบวาบหนึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้าห้องขับขี่ของหุ่นจักรกลสีดำแทบจะในทันทีในขณะนั้นเองที่ได้ยินเสียงคำรามของมังกรที่ตื่นเต้นและหัวของมังกรทองก็ระเบิดที่หน้าอกของหุ่นจักรกลสีดำ เมื่อถังโอหลินขว้างหุ่นจักรกลสีเหลืองขึ้นไปในอากาศเขาก็สามารถใช้ย่านเงินครามดึงเขากลับขึ้นไปบนหลังของมันได้ เขาพยายามคว้าโอกาสที่จะซุ่มโจมตีหุ่นจักรกลสีดำเมื่อมันพยายามที่จะช่วยหุ่นจักรกลสีเหลืองรักษาเสถียรภาพของร่างกายนี่คือมังกรทองกระแทกสวรรค์ ไม่มีทางที่จะหลบเลี่ยงการโจมตีได้หุ่นจักรกลไม่ใช่มนุษย์ไม่ว่าจะมีความชำนาญเพียงใดในการปฏิบัติงานมันก็เป็นไปไม่ได้ที่หุ่นจักรกลจะมีความคล่องแคล่วในร่างกายมนุษย์แต่ทว่าความสามารถในการป้องกันของหุ่นจักรกลที่เหนือกว่าได้แสดงออกมาในขณะนี้ท่ามกลางแสงที่มืดมิดเกราะป้องกันก็ระเบิดด้วยมังกรทองกระแทกสวรรค์ส่งแสงเจิดจ้าออกมา หุ่นจักรกลสีเหลืองที่อยู่ใกล้ๆโดนคลื่นพลังงานอันทรงพลังมันพุ่งออกไปด้านนอกราวกับกระสุนปืนใหญ่และตกลงไปที่พื้นทันทีในที่สุดเขาก็อยู่ในระยะประชิดในขณะนี้ความสามารถของถังโอเหรินก็ปะทุขึ้นเช่นกันวงแหวนวิญญาณดวงที่สองบนร่างของเขาเรืองแสงเป็นการส่งสัญญาณถึงการมาถึงของค่ายกลจักรพรรดิย่านเงินครามภายใต้การเปลี่ยนแปลงของจักรพรรดิย่านเงินครามเถาวัลย์ของจักรพรรดิย่านเงินครามพุ่งออกไปด้านนอกอย่างบ้าคลั่ง เปล่งประกายอย่างดุเดือดราวกับหนามแหลมจำนวนนับไม่ถ้วนที่แทงด้านหลังก่อป้องกันของหุ่นจักรกลสีดำกลางอากาศ ก่อป้องกันพลังงานของหุ่นจักรกลอ่อนลงอย่างมากเมื่อถูกแทงอย่างต่อเนื่องขณะนั้นเองการสั่นสะเทือนที่แปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่งดูเหมือนจะฉวยโอกาสบุกเข้ามาเฟิ่งหลินหวันค้นพบด้วยความตกใจว่าตอนนี้หุ่นจักรกลสีดำของเขากำลังเสียเปรียบ หากนี่คือย่านเงินครามรูปแบบเก่าค่ายกลย่านเงินครามก็ไม่มีทางบรรลุผลสำเร็จนี้ได้อย่างแน่นอนแต่ทว่าตอนนี้จักรพรรดิย่านเงินครามได้รับการพัฒนาโดยทักษะวิญญาณหมื่นปีของเขาทักษะการแปลงร่างเงินครามทรราชแสงสีทองส่องประกายบนร่างของถังโอเรนขณะที่เขาปลดปล่อยทักษะร่างมังกรทองซึ่งเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอีกครั้งอย่างมากการสั่นไหวที่เห็นได้ชัดเจนในดวงตาของเขาเป็นหนึ่งในความดุร้ายที่ดื้อรั้นในระยะใกล้ดังกล่าวเฟิ่งหลินหวันสามารถมองเห็นความป่าเถื่อนได้อย่างชัดเจนในสายตาของเขานี่เป็นครั้งแรกที่ความกลัวปรากฏขึ้นภายในใจของเฟิ่งหลินหวันเกือบจะโดยไม่รังเลเลยเขาเข้าควบคุมค้อนคู่ยักษ์ที่อยู่ในการครอบครองเพื่อโจมตีโต้กลับกระแทกหน้าอกของถังโอเหรินโดยตรงแต่ทว่าเถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามได้ถักทอตัวเองขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นเกราะป้องกันหลังถังโอเหรินน่าแปลกที่เขาไม่ได้หลบการโจมตีแต่รักษาสมดุลของร่างกายของเขาไว้กลางอากาศด้วยเถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามที่พันรอบเอวหุ่นจักรกลสีดำเถาวัลย์ของจักรพรรดิย่านเงินครามอีกนับไม่ถ้วนปกป้องหลังของเขาด้วย ทางขวามือของเขากรงเล็บมังกรทองส่องแสงประกายเจิดจ้าด้วยการเสริมประสิทธิภาพทักษะร่างมังกรทองของเขามันเพิ่มขนาดขึ้นหลายเท่าอีกครั้งปลายของมันกลืนกินแสงสีทองออกมาพร้อมกันบ้าจริงเฟิ่งหลินหวานบ่นอย่างโกรธจัดเมื่อนั่งอยู่ในห้องผู้ขับขี่ร่างของเขาก็เปล่งประกายเช่นกันวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวงสีม่วงสามวงและวงแหวนวิญญาณสีดำหนึ่งวงวงแหวนวิญญาณทั้งหกของเขาเรืองแสงเขาเติมพลังวิญญาณให้กับหุ่นจักรกลของเขาได้ทันใดนั้นพลังงานพื้นผิวของหุ่นจักรกลสีดำก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ